รูปล้อรูปล้อ แต่ไผ่โพเสียงมาเบิ่งอรวดท่านคบกระดงนภากุล นี่ การถอดแม่ออกนี่สิครับคุณนี่
ลาเอ้ยสจคมเด้อ ท่านผู้กองกับขึ้นฮอดขึ้นถึงโย
ครับนายกดาวดีน้ำเนื้อครับเด้อ
number 7นะครับ
นายกองค์การกุศล พนมไพรนะครับ
เป็นบั้งไฟล้านนะครับสจคมกนกนภาคุณหางเครื่อง
ไม่มีการนับนะครับ
นำเลยบาดไอ้
อัตโนมัติเลยนะครับ เน่งน้ำใจ อัตโนมัตินะครับ auto auto ไม่ต้องนับ เสียงกระมวล
ติดแล้วติดแล้ว
บั้งไฟล้านของท่านคมกรกนภากุล
ก็ถูกหูอยู่ไหนห่าง
โอ้ยหน่วยหนาดหน่วยหนาดแต่ก็ไปได้เสือ
บ่เห็นเลยจังอยู่ไหน
ติดต่อได้เด้อ
เห็นแห้งดิ
พี่น้อง
มันกล้องเนี่ยหน่อย
ผู้ใดที่สั่งบ้านเฮ็ดเงื่อน ในราคาเป็นเอง เจษฎากร
หางเครื่องนี่เป็นหางเครื่องที่หาไหมบ่
สุดยอดเลยที่ลี่มาขึ้นคักแน่บังไฟด้านไฟด้านขึ้นคักแน่เก็บ
ฐานจุดที่2หมายเลข 55 อรไทยเบิกฟ้าของคุณของพ่อชูชาติแสนปาง 150 ฐานจุดที่1หมายเลข
ไฟล้านนะครับบางนี้ โอ้ไงห่างมัน
37 ของคุณวิชัย สายดำจากค่ายเทพเวลา 395 วินาที
395บัง ที่สอง
ฐานจุดที่5หมายเลข 17 จากค่ายเทพนมของคุณครูเยาวรักษ์ 345 วินาที เชิญครับ
พี่น้องครับ ขณะนี้บั้งไฟ10ล้านกำลังจะเคลื่อนที่มาแล้ว ฉะนั้น ขอทานด้วยนะครับ ที่เป็นบังง่ายๆ
ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟล้านฐานที่หนึ่ง ของพันจ่าอากาศเอกสมรักจันทรักษ์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพเวลาสร้างสรรค์3 2 1 go บ่เข้าบ่
มีหางเครื่องอยู่บ่ โอ้ ขออนุญาตเด้อท่านเจ้าไร
โอ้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  โอ้ยมาส่งสิ่งกันก่อน
มันมีหางเครื่องอยู่
เออ
ด้วยความเคารพเด้อนั่นนะ
เน่งน้ำใจออโต้นี่เน่งน้ำใจออโต้ออโต้
นี่
เน่งน้ำชัยเนี่ย
ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับพี่น้องนะครับ
บ่เป็นอย่างดอกของลูกพี่ผมนะครับสมรักจันทรักษ์มัคคสะอาด
หางเครื่องนี่ 8,000 บาทนะครับเด้อนี่ ต่างสีสันในงาน
โอ้โห
ทำนี่แหละ 8,000 บาท จูดบังไฟเอาจูดเงินผิดไปแล้วครับเอาด้วยความเคารพ โอ้ยท่านกำนัน
บั้งไฟล้านนะครับ
บ่หมุนอยู่ฐาน
บั้งไฟล้าน
ถ้าไปหมุนอยู่ทั้งฟ้ามาดิอาดาที่กินแล้ววะดิ
ของพันจ่า อากาศเอกสมรักนะครับไปพุ่นละทั้งบ้านเจ้าของพุ่นเด้อ
โอ้ท่าน ไอ้บุญเพ่งเด้อ
ทั้งบ้านหน้าแล้ว
ถ้าไปหมุนอยู่ทั้งฟ้าไอ้เอ้ย
ไปเลยเด้อไอ้ไส้ทั้งบ้านพุ่นละบ้านหน้าเฮาพุ่นละ
เสียงสวดๆในจังหวัดนะครับเด้อกับผู้เจ้าของบั้งไฟนะครับ
โอ้โห ขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน